แล้วพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
ก็ตลอดทั้งเกมอ่ะเป็นเกมที่อัดแล้วก็พยายามอดทนทำงานหนักตลอดทั้งเกม
ครับ ตอนที่ลงไปนี่โค้ชกำชับเราไว้ว่ายังไง
<clears throat> ก็จะเป็นเอ่อเกมรับส่วนใหญ่เพราะเรารู้ดีว่าออสเตรเลียเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
ครับ
ประมาทไม่ได้แล้วก็พลาดไม่ได้ค่ะ
ครับ แล้วพูดถึงลูกยิงหน่อยครับ
จริงๆหนูจะยิงไม่ได้จะมีลูกนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีทุกคนวิ่งช่วยกันไล่ตลอดทั้งเกมเอ่อและตลอดเวลาที่เราอยู่ในสนามเรารู้ดีว่าเราต้องทำงานหนักเราแบกความฝันของคนไทยทุกคนไว้แล้วก็อยากทำให้คนไทยทุกคนทุกคนรู้นะคะว่าเราสู้เพื่อทุกคนที่เราอยู่ที่ไทยค่ะ
ไปบอลโลกได้ไงครับทิ้งท้ายหน่อย
เอ่อก็เรายังมีแมตช์ต่อไปนะคะก็พวกเราไม่เคยหมดหวังอ่ะเราก็ยังทำงานหนักแล้วก็ยังสู้ต่อไปฝากคนไทยทุกคนนะคะเป็นแรงแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราสู้ต่อไปด้วยนะคะแล้วเราจะไปบอลโลกด้วยกันจะผ่านทุกๆเรื่องไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ